สวัสดีครับคุณเดวิด
ครับผม
วันนี้ได้อะไรมาบ้างครับ
โอ้ได้เยอะเลยครับจริงๆก็การยกเครื่อง 30 บาทด้วย AI ครับก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากเลยเพราะว่ามันเป็นระบบใหญ่มากเลยใช่ไหมครับแต่ต้องมีจุดเริ่มครับเพราะว่าตอนนี้ภาระของเราเนี่ยใน30 บาทเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราใช้ระบบประเมิน 24 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับมันใช้ระบบแบบเดิมตลอดทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ AI เข้ามาช่วยในการคำนวณและประมวลครับเราสามารถคำนวณโรคที่เกิดขึ้นหรืออัตราโรคที่จะเป็นภาระของโลกของคนไทยใน 12 เดือนข้างหน้า 24 เดือนข้างหน้านั่นหมายความว่าอะไรเราสามารถเตรียมยาได้เราสามารถคาดการณ์งบประมาณที่จะเอามา support นโยบาย 30 บาทด้วย AI ตัวนี้ได้เช่นกันครับผม
ที่บอกว่าสามารถคาดการณ์ว่าจะต้องใช้ยาอะไรได้เนี่ยนะครับมันไปผูกโยงกับการที่จะทำให้ งบประมาณของเราประหยัดลงอย่างไงครับ
ก็ต้องอย่างนี้ครับจริงๆการที่เราสามารถคาดการณ์โรคได้ครับแล้วเราสามารถดำเนินการในการทำเรียกว่า preventive medicine นะครับในการที่บอกว่าคนนี้อาจจะเป็นชุดโรคเรื้อรังนะครับในคนนี้ในการที่จะทำให้ตัวค่ายามันลดลงได้มันอยู่ที่ว่าการดูแลวันนี้มันดีขึ้นแล้วเนื่องจากการดูแลมันครอบคลุมมากเลยใช่ไหมครับถ้าดูแลด้วยบุคคลหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแต่ AI มันคือผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานตลอดเวลาครับมันสามารถเป็นผู้แนะนำหรือคำแนะนำให้เป็นรายเคสรายบุคคลได้ด้วยแล้วก็ทำงานร่วมกับคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าบุคลากรแพทย์เราตอนนี้เราขาดแคลนครับแต่ถ้าเกิดลองคิดดูสิครับมีคนสามารถมี AI ที่มีความเชี่ยวชาญใกล้เคียงกับคุณหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือได้แน่นอนครับการหายก็จะหายเร็วขึ้นค่ารักษาก็จะดีขึ้นตามครับ
อันนี้ก็ต้องไปผูกโยงกับการออกกฎหมายด้วยใช่ไหมครับที่จะอนุญาตให้ AI สามารถที่จะมาวินิจฉัยโรคให้คนไทยนะครับ
ครับผมต้องบอกงี้ครับว่าด้วยตัวผมเองก็เป็นกรรมาธิการวิสามัญการขับเคลื่อนปัญญาประดิษฐ์ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับตัว AI เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องมือย้ำนะครับว่าเป็นเครื่องมือการเป็นเครื่องมือหมายความว่าจะต้องมีคนควบคุมครับคนควบคุมตัวนี้จะเป็นบุคลากรการแพทย์ดังนั้นเป็นช่วยตัดสินใจนะครับเป็นช่วยตัดสินใจแล้วก็จะให้คนที่เชี่ยวชาญอีกทีเคาะอีกทีหนึ่งครับดังนั้นไว้ใจได้เลยครับว่าระบบนี้ AI ทำงานร่วมกับคนที่เชี่ยวชาญในแต่ละวงการครับ
ก็ ง่ายๆก็คือเหมือนกับที่เราเขียนนิยายแล้วมี AI มาช่วยตรวจคำผิดใช่ไหมครับ
ก็ถูกต้องครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเป็นคน audit อีกทีนึงว่าเอ๊ะ AI ตรวจสอบความผิดนี้ตรวจสอบครบถ้วนไหมเขาตัดอะไรของเราออกไปหรือเปล่าก็ต้องใช้คนอีกทีใช่ไหมครับเพราะเราเป็นคนที่เรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมด expert ด้านนี้ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
ก็เป็นการพัฒนาส่งเสริมแล้วก็นำมาผสมผสานนะครับ นโยบายบัตร 30 บาทนี่มีมาแล้วเกือบ 20 ปีเนาะ
ใช่ที่24 ปีครับ
24 ปีนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับได้บวกรวมกับ AI ก็เหมือนกันรวม generation นะครับ สิ่งที่ดีในวันก่อน
ครับ
วันนี้ก็มาพัฒนาด้วย AI นะครับ
ถูกต้องครับ ก็ยกเครื่องเพื่อไทยนะครับ ยกระดับ 30 บาทด้วย AI ครับ ก็ต้องเติบโตไปในยุคที่เทคโนโลยีมาเป็นพื้นฐานของการขับเคลื่อนทุกอุตสาหกรรมครับผม
ครับ ขอบคุณคุณเดวิดมากนะครับวันนี้
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
เยี่ยมครับ